เพราะทำไว้จึงได้จึงมี ไม่ทำไว้ไม่ได้ไม่มี คำนี้คือจุดเริ่มต้นที่อยากให้คำว่า ทวี ของชายผู้มาก่อนกาล อยู่เหนือกาลเวลาค่ะ
สวัสดีคณะกรรมการทุกท่านนะคะ คนคนหนึ่งที่สร้างความงามของสุนทรียะ อาจหาเป็นแรงบันดาลใจได้มากมายเลยค่ะในสังคม แต่สำหรับบุคคลนี้นะคะ ท่านเริ่มต้นจากหัวใจ ที่สร้างความงามทางพุทธศิลป์และให้เกิดเป็นคุณค่าที่เรียกได้ว่าอยู่เหนือกาลเวลาค่ะ สำหรับเรื่องนี้นะคะที่มาที่ไปเนี่ยหนูก็ขออนุญาตเล่าเรื่องราวจากประสบการณ์ที่หนูได้เรียนรู้จาก ร้อยตรีดร.ทวีบูรณเขตนะคะ หรือว่าลุงจ่าทวีนั่นเองค่ะ หนูเห็นพิพิธภัณฑ์มาตั้งแต่เด็ก หนูมีโอกาสได้รับทุนการศึกษา จากมูลนิธิจ่าสิบเอกทวี พิมพ์บูรณเขต แล้ววันนี้นะคะ หนูได้มีโอกาสได้ใช้ความสามารถสร้างสรรค์ผลงานนี้ เพื่อยกย่องและก็เชิดชูความดีงาม และเป็นต้นแบบทางความคิดของหนูด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องราวของท่านก็คือ มีวันหนึ่ง ตอนหนูกำลังตามหาแรงบันดาลใจในการทำโปรเจกต์ หนูได้ไปสัมภาษณ์ แล้ววันนั้นเองนะคะ ที่หนูได้เรียนรู้ถึงความมุมานะ ที่เป็นต้นแบบอันสำคัญค่ะ
ในสมัยหนุ่มก็ ชีวิตเริ่มต้นจากศูนย์จากคนที่มีความยากจนมากๆนะครับ เข้าไปกรุงเทพเพื่อเข้าไปทำงานทางด้านศิลปะหลายรูปแบบ โดยได้มีโอกาสไปเรียนกับอาจารย์หลายท่านที่สอนศิลปะในมหาวิทยาลัยเพาะช่าง ซึ่งอาจารย์ต่างๆที่อยู่ในโรงเรียนเพาะช่างก็ ตอนเย็นหรือวันหยุดเขาก็ มาหารายได้พิเศษกันก็คือการ ทำงานศิลปะแขนงต่างๆนะฮะตอนนั้นคุณพ่ออายุยังน้อยอยู่ก็ได้ไปเรียนรู้ฝึกงานกับท่านเหล่านี้นะครับ ฮะจนมีความรู้ความชำนาญครับ ในสมัย ก่อนเนี่ยคุณพ่อก็รับจ้างซ่อมเครื่องสังคโลกนะครับหรือพวกของเครื่องใช้ไม้สอยในสมัยโบราณที่ชำรุดเสียหายนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องปั้นดินเผา เรื่องของความผูกพันมาตั้งแต่ ในวัยหนุ่มของเขานะฮะที่เขาซ่อมพวกสังคโลกอะไรพวกนี้มาสิ่งเหล่านี้ก็ซึมซับเข้ามาในตัวเขาอยู่ตลอดเวลา ในเรื่องพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจ่าทวีเนี่ยนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านแห่งแรกของประเทศไทย ที่เปิดให้เข้าชมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2526 ที่มีตรงนี้ได้ก็เพราะความคิดอันกว้างไกลของคุณพ่อนะฮะ โดยเฉพาะในเรื่องของ การ เข้าไปหาสิ่งของต่างๆในอดีตเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะ เพราะว่ามันเป็นการทำงาน สวนทางกับกระแสนิยม อย่างผมจะยกตัวอย่างให้ฟังอย่างกรณีไปตามบ้านนอกบ้านหลังนึงเนี่ย พวกเครื่องมือจับสัตว์อะไรของเขาเนี่ยที่เขา ไม่ได้ใช้แล้วอะไรแล้วเนี่ยเขาก็ไปเก็บไว้ใต้ถุนบ้านทยอยเพื่อที่จะไปเผาไฟ ส่วนคุณพ่อก็ไปซื้อ ชิ้นงานบางชิ้นเนี่ยที่อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ บางส่วนยังโดนไฟไหม้ก็มีคือเผาไปแล้วครึ่งหนึ่งแต่ไปดึงออกมาแล้วก็ซื้อ ทำให้คนชาวบ้านเหล่านั้นนึกว่าคุณพ่อเนี่ยเป็นพวกประสาทไม่เต็มเต็ง บ้าหอบฟางก็แล้วแต่จะพูดกันไปในส่วนของคุณพ่อนี่ก็คือว่าท่านมองการไกล ท่านเห็นอะไร ล่วงหน้านะครับบางคนบอกว่าท่านเนี่ยเป็นผู้มาก่อนการ หลังจากที่แต่งงานแล้วเนี่ยแต่งงานกับคุณแม่แล้วเนี่ยท่านก็ลงทุนไป หาที่บ้านเช่าใกล้ๆกับวัดพระศรีรัตนมหาธาตุหรือวัดใหญ่ซึ่งเป็นวัดที่ประดิษฐานพระพุทธชินราชองค์จริงหลังจากที่ท่านไปทำงานรับราชการเนี่ยกลับมาเนี่ยหน้าที่ของท่านคือท่านจะต้องมีหน้าที่เลี้ยงลูกอุ้มลูกไปที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุ เข้าไปที่วิหารครับแล้วก็เลี้ยงลูกไปก็ดูพระไปนะฮะ ดูไปดูไปดูจนติดตาท่านดูทุกวันดูไม่เบื่อมีโอกาสท่านจะดูตลอดเวลาความพยายามหรือความสามารถพิเศษของท่านตรงนี้เนี่ย มันเสมือนเป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งของท่านนะฮะ ท่านในสมัยก่อนท่านจะไปนั่งตามร้านกาแฟตอนเช้าเนี่ยครับกลุ่มของคนที่มีเงินหรือคนผู้สูงอายุเขาจะมานั่งกินกาแฟแล้วก็นั่งสนทนานั่งคุยกัน มันก็มีวันอยู่วันหนึ่งนะครับมีคนที่มากินกาแฟเนี่ยลูกสาวก็จะเปิดร้านขึ้นบ้านใหม่ อยากจะได้พระพุทธรูปสักองค์หนึ่ง ไปตั้งเป็นสิริมงคลในร้านนะครับก็ปรากฏว่าคุณพ่อเมื่อได้ยินเขาพูดอย่างนั้นคุณพ่อก็เสนอตัวทันทีผมทำได้เดี๋ยวผมจะปั้นให้ดูก่อนเอาผมลืมบอกไปว่าเป็นงานชิ้นแรกคุณพ่อก็ กลับมาบ้านนะฮะท่านก็ขมักเขม้นนั่งทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยด้วยความตื่นเต้นมากว่า ชีวิตของเขาเนี่ยมีคนจ้างเขาทำงานแล้วส่วนลูกมือก็คือคุณแม่ เพราะว่าเราไม่มีเงินจ้างใครคุณแม่ก็ผสมดินผสมสูตรตามที่คุณพ่อได้เรียนมาเนี่ยนะครับ ให้คุณพ่อปั้นส่วนผมเนี่ยยังเด็กมากมีโอกาสก็ดูอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ด้วยความที่เราเป็นเด็กเราก็ยังไม่ได้มีความสนใจอะไรมากนักหลังจากนั้นก็ไปให้เซียนพระ ที่มีความรู้ความชำนาญในการปั้นการ ดูพระพุทธชินราชเนี่ยเข้ามาติชมเซียนพระก็มาดูให้หลายครั้งแล้วก็ติชมเสร็จจนสุดท้ายเซียนพระบอกว่า ผมไม่รู้จะติอะไรแล้วทำได้ดีแล้วนะฮะ ปรากฏว่าคนที่เขาจะสร้างพระพุทธรูปให้กับลูกเขาเขาก็ มาดูเขาก็ชอบใจแล้ว คุณพ่อก็บอกว่า ถ้าดูแล้วไม่รู้จะติอะไรผมแล้วก็จ้างผมสิอันนี้คือเป็นที่มาของการทำงานครั้งแรกนะครับการจ้างงานครั้งแรกเนี่ยคุณพ่อคุณแม่นี่แบบดีใจมากเลยนะกอดกันตัวกลมเลยเพราะมันเป็นงานที่ท่านรักแล้วก็ทำด้วยกันมาทั้งคู่นะครับ ส่วนลูกๆก็ดูเป็นกำลังใจ เห็นคุณพ่อคุณแม่ดีใจเราก็ดีใจตามท่านไปด้วยนะครับ
พิพิธภัณฑ์ที่นี่นะคะไม่เหมือนที่อื่นเลยค่ะ ทั้งอบอุ่นสุขใจ จนอยากจะให้กรรมการทุกคนเนี่ยไปเที่ยวเลยค่ะ
แล้วผลงานของหนูเนี่ย ได้ร้อยเรียงถึงความงามพุทธศิลป์อย่างไรบ้างนะ
พุทธศิลป์ที่นี่นะคะท่านเริ่มต้นด้วยการค่ะ หนูได้เห็นข้อความที่พิพิธภัณฑ์ค่ะ จะรังสรรค์ศิลปะ จะต้องสลักด้วยการก่อน ทำให้หนูเริ่มแต่งเพลงร่วมกับที่ปรึกษา ด้วยคำว่า บรรจงความรักด้วยการสลักตระหนักให้อนุรักษ์พุทธลักษณ์นี้ให้เป็นพุทธบูชาค่ะ
ก็ได้เรียนรู้ฝึกหัดจากคุณพ่อก็คือร้อยตรีดร.ทวี บูรณเขต ศิลปินแห่งชาติในวัยเด็กก็คลุกคลีอยู่กับงานเหล่านี้มาตลอดเวลาทำให้เรามีความรักความเข้าใจ รวมทั้งมี ประสบการณ์ในการสร้างงานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพุทธศิลป์ จริตการจัดองค์ประกอบ กลอุบายเชิงช่าง หรือความสมมาตรสมส่วนต่างๆเนี่ย เราก็ได้เรียนรู้แล้วก็มาสร้างสรรค์ผลงานขึ้นมาตลอดเวลาเราสร้างสรรค์งานเนี่ย ด้วยประสบการณ์การทำงานของเราที่มี เยอะๆมากๆเนี่ยอายุงานหลายๆปีเนี่ย วิธีการสร้างงานพระพุทธชินราชจำลองเนี่ยคือเวลาเราปั้นเนี่ยฮะเราปั้นปุ๊บเราจะไปตั้งในที่สูงเลย แล้วเราก็มอง นะครับเพราะว่ามุมมองมุมนี้เนี่ย พระพุทธรูปเนี่ยเป็นของศักดิ์สิทธิ์คนไทยไม่นิยมเอามาตั้งวางตามโต๊ะหรือวางกับพื้นเขาจะวางมุมเดียวคือมุมสูงนะครับ ฉะนั้นการสร้างงานของเราเนี่ยที่เราสร้างงานไม่เหมือนกับพระพุทธชินราชองค์จริงเนี่ยเพราะว่า บางส่วนบางมุมเมื่อวางในมุมสูงแล้วมองไม่เห็น เราก็จะต้องยืดขยายบางส่วนขึ้นเพื่อให้มีความสูงมากขึ้นเวลาเรามองในระดับสายตามองขึ้นไปเนี่ยเราจะเห็นพระเนี่ยสัดส่วนของท่านเนี่ยจะสมบูรณ์มากเห็นทุกสัดส่วน รายละเอียดส่วนนี้นักวิชาการทางศิลปะต่างยกย่องว่านี่คือสัดส่วนทองคำ ที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนแล้วก็สวยงามทำไมศาสตร์นี้ถึงมีความสำคัญจนถึงปัจจุบันในขณะนี้ ก็เพราะว่าศาสตร์แบบนี้เทคนิคการทำแบบนี้ประสบการณ์การทำงานแบบนี้ไม่มีใครทำการทำงานของเราเนี่ยนะครับคุณผู้ชมเราจะตัดเป็น3ชิ้นฮะ ชิ้นแรกคือชิ้นนี้ครับ ไล่ลงตรงมานะครับอันนี้เป็น1ชิ้น ชิ้นที่2คือชิ้นนี้ครับ แล้วก็มาตัดที่บริเวณนี้นะครับอันนี้คือชิ้นที่3นะฮะ เราหล่อทั้งหมด3ชิ้นแล้วเรานำมาเชื่อมต่อกันนะฮะแต่ถ้าเป็นของที่อื่นเนี่ยเขาจะไม่มาเสียเวลาหล่อและเชื่อมแบบนี้เขาจะใช้วิธีหล่อทีเดียวทั้งอัน คราวนี้เราต้องมาเข้าใจเรื่องของโลหะก่อนนะครับหลักการของโลหะวิทยาเนี่ยถ้าสมมุติเราหล่อทีเดียวทั้งอันเนี่ยการเดินของน้ำทองที่เคี่ยวให้ทองสุกหรือจัดแล้วเนี่ยทองจะวิ่งลงไปที่ส่วนล่างสุดก่อน แล้วก็ค่อยๆ ไหลขึ้นมาจนเต็มชิ้นงานปรากฏว่าในขณะที่เขา ไหลขึ้นมาที่บริเวณด้านบนเนี่ย อุณหภูมิเริ่มเย็นตัวลงโลหะก็จะเริ่มหนืดตัวลงทำให้บริเวณที่ไหลขึ้นมาเนี่ย ลักษณะของลวดลายต่างๆมันจะไม่คมชัดเมื่อลวดลายต่างๆไม่คมชัดเนี่ยความสวยงามมันก็จะสวยบางส่วนไม่สวยบางส่วนแต่ของเราเนี่ยเมื่อเราทำ3ชิ้นปุ๊บเนี่ยแล้วเรานำมาเชื่อมจะเสียเวลาหน่อยแต่ว่าทั้ง3ชิ้นเนี่ยมันจะคมชัดหมดอันนี้สิ่งหนึ่งที่เรายอมที่เราจะต้องทำตรงนี้ด้วยเทคนิคของเราเนี่ยทำให้พระของเราเนี่ยมีรายละเอียดของลวดลายเนี่ยมีความคมความชัดพระองค์องค์หนึ่งเนี่ยครับสามารถบอกหรืออธิบายสิ่งต่างๆได้มากมายอย่างเช่นลักษณะต่อไปที่ผมจะพูดถึงก็เรื่องของ ความถูกต้องความเที่ยงธรรม ความซื่อสัตย์สุจริตถูกต้องเที่ยงธรรมดูตรงไหนนะครับ คุณธรรมเนี่ยประดิษฐ์อยู่ในองค์พระคำว่าถูกต้องหรือเที่ยงธรรมก็คือสิ่งที่ผมบอกกับคุณผู้ชมไปก็คือว่า ความสมมาตรสมส่วนเนี่ยครับ การแบ่งเท่ากันแบ่งเท่ากันก็ยุติธรรมถูกไหมฮะส่วนความซื่อสัตย์สุจริตก็คือการสร้างงานของเราสร้างครบตามจำนวนแล้วเนี่ยเราก็จะทำลายพิมพ์ทิ้งไปหมดเลยไม่ให้ออกมามากกว่านี้อีกแล้วเมื่อพระ มีจำนวนจำกัดผ่านกาลเวลาอันยาวนานแล้วเนี่ยไม่มีงอกเงยขึ้นมาแต่สิ่งที่ยังอยู่เนี่ยสวยงามได้รับความนิยม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบรนด์สกุลช่างอะไรต่างๆเนี่ยทำให้พระมีราคาค่างวดมาก คนที่เข้ามาเช่าบูชาพระเกิดขึ้นทุกวันแต่พระมีจำนวนเท่าเดิม เป็นความต้องการหรือการสรรหาเนี่ยมากขึ้นทำให้พระมีราคา ต่างจากตอนที่เช่าออกไปจากวัดหรือออกไปจากผู้สร้างเนี่ย หลายสิบหรือหลายร้อยเท่าเลย มันเป็นความภูมิใจสูงสุดของผมเลยนะที่ผมได้มาสืบทอดงานพุทธศิลป์ของคุณพ่อเนี่ยคือจะบอกว่า ไม่ใช่ใครทุกคนก็ทำได้ สิ่งแรกเนี่ยที่คุณจะต้องมีเนี่ยก็คือหัวใจที่มุ่งมั่นทำงานด้วยจุดยืนด้วยอุดมการณ์ที่แข็งขันนะครับและที่สำคัญคุณจะต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตมีความเที่ยงตรงแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์ผลงานสิ่งใดดีต้องรับเข้ามาแล้วก็เอามาดูซิว่า มันดีไหมถ้าเราเอามาทำแบบนี้แบบนี้ถ้าเกิดว่ามันดีเราก็มาสร้างสรรค์ต่อจะเห็นว่างานของที่นี่เนี่ยมีหลายรูปแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นการลงรักปิดทองการนำไปพ่นเคลือบทองพ่นเคลือบเงิน หรือการไปพ่นเคลือบพิงโกนะครับหรือการหล่อด้วยวัสดุโลหะนำเข้าจากต่างประเทศแม้กระทั่งการพ่นเคลือบทองคำ PVD ก็เป็นอีกแบบหนึ่งของเราที่เราพยายามที่จะ ก้าวตามนวัตกรรมใหม่ๆให้ทันกับยุคปัจจุบันโดยใช้ที่สุดของพุทธศิลป์ไปบวกกับที่สุดของเทคโนโลยีจึงเกิดนวัตกรรมใหม่ที่ มีความสวยงามปาณีต แล้วก็มีพุทธศิลป์งดงามตามแบบฉบับของสกุลช่างพิษณุโลกจ่าทวีที่เรารังสรรค์ปั้นหล่อไว้ครับ
อาจารย์มีคำถามสุดท้ายครับ ผลงานที่หนูสร้างสรรค์ขึ้นมาเนี่ย หนูได้เรียนรู้อะไร แล้วหนูรู้สึกอย่างไรครับ
ท่านผู้นี้คือชายผู้มาก่อนกาลค่ะ เพราะทำไว้จึงได้จึงมี และหนูก็ต้องการที่จะสื่อสารตามชื่อผลงานเลยค่ะ จารึกให้นามทวีนี้อยู่เหนือกาล เพราะหนูต้องการให้คำว่า ทวี อยู่เหนือกาลเวลาค่ะ ที่มีความหมายว่า ความงามพุทธศิลป์นี้จะอยู่ตราบนานเท่านานเลยค่ะ
ท่านพูดกับผมเสมอเลยนะตั้งแต่สมัยท่านหนุ่มๆจนมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ ท่านจะพูดเสมอว่าเพราะทำไว้จึงได้จึงมี ถ้าเราไม่ทำไว้ไม่ได้ไม่มี
ชายผู้มาก่อนกาลวิภาอภิราม บูรณ มการทวี ฤทธิงามพร่างราวราวกวี จะรึกให้นามทวีนี้อยู่เหนือกาลให้อยู่เหนือกาล ให้อยู่เหนือกาล